สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะณัฐก็อยู่ที่สาขาสองของบริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาสองตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า เลยซอยมาประมาณ แปดสิบ เมตรนะคะนี่ รถเยอะเหมือนกันรถสวยๆเหมือนกันนะคะนี่ วันนี้นะคะณัฐก็จะมารีวิวรถให้ดูอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าจะเป็นรถคันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยสำหรับคันที่ณัฐจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะคันนี้ คันนี้นะคะจะตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถกันนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ ตรงกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นโลโก้ของ Mitsubishi นะคะคันนี้ กันชนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตกแต่งในส่วนของเส้นดำๆนี้นะคะ สวยงาม ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ multi reflector นะคะคันนี้ ตัวล้อนะคะคันนี้จะได้เป็นแบบล้อกระทะนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า ขอบ สิบสี่ นะคะ ยางก็ยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะคะ มาดูช่วงล่างนะคะ ข้างในโช้คนะคะ โช้คยังแน่นๆอยู่เลยนะคะคันนี้ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ขอบฝาครอบกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้นะคะ มือจับสีด้านสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยงามมากนะคะคันนี้ ไฟท้ายก็ดีไซน์มาสวยงามนะคะคันนี้ ก็จะมีเส้นขอบสีดำเงาเนาะตัดขอบโคมไฟท้ายนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมสองด้านนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์กันชนนะคะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ นี่ สวยงามมากนะคะคันนี้ ยางใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เสาอากาศรถเนาะ สวยงามมากนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ เดี๋ยวลองเปิดด้านหลังดู นี่จะมีชุดโช้ค ซึ่งเขาเจ้าของเก่าเขาก็จะติดในส่วนของอันเนี้ยมาให้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> แล้วก็มีผ้ายางนะคะ ด้านหลัง ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สวยงามมาก ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในตัวรถกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ ประตูก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะคันนี้ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงรับสายโทรศัพท์ได้นะคะ เงินใหม่ คันนี้จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะอันนี้ นี่ แอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆด้านในที่เสียบช่อง ยู เอส บี นะคะ ที่วางแก้ว สวยงามมากนะคะ คอนโซลก็จะมีช่องเก็บของให้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้จะได้เป็นแบบ เบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสวยงามมากนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยเหี่ยวรอยย่นรอยอะไรเลยนะคะ หัวน็อต หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ กว้างนะคะ นั่งสบายอยู่นะคะ นี่คันนี้ มีที่วางแก้วให้หนึ่งที่นะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้าก็จะมีในส่วนของที่เก็บสัมภาระให้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ประตู ได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนราคาเบาๆนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ก็แห้งนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รอยจุดแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ นี่รับประกันไม่มีชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Mitsubishi mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือโทรมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ นี่ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ